คุณผู้ชมครับเรื่องนี้น่าสนใจเพราะเดี๋ยวเราจะเปิดหลักฐานพร้อมกันที่นี่ที่แรกนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคฤหาสน์หรูคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ผมไล่เรียงอย่างนี้วันนี้น้องปุญญาพรนามสมมุติเขาบอกว่าเป็นเซเลบเซเลบแล้วก็พูดง่ายๆคือไปเจอกับไฮโซหนุ่มซึ่งเป็นลูกชายนักการเมืองคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เปิดภาพขึ้นมาเลยสิครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยทางด้านคุณเอกภพเหลืองประเสริฐคุณผู้ชมฮะที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็เป็นเจ้าของเพจสายไหมต้องรอด นำโดยวันนี้คุณเอกภพพร้อมกับเลขานุการรัฐมนตรีการอุดมศึกษาคุณสุชาดาแทนทรัพย์พาน้องปุญญาพรนะครับไฮโซสาวซึ่งอ้างบอกว่าถูกไฮโซหนุ่มลูกชายนักการเมือง แล้วก็ที่สำคัญมาแจ้งความว่าน้องโดนฉุดเพื่อพยายามจะข่มขืนที่สน.ประเวศโดยเบื้องต้นเหตุการณ์ผ่านมากว่าหนึ่งสัปดาห์แต่ผู้ก่อเหตุลูกชายนักการเมืองยังไม่เคยถูกดำเนินคดีไล่เรียงอย่างนี้ คุณผู้ชมครับถามว่าวันนี้การแจ้งความลูกชายนักการเมืองเนี่ยน้องบาดเจ็บตรงไหนอ่ะคุณผู้ชมดูทีละสเต็ปนะฮะ และเดี๋ยวจะบอกว่าต้นสายปลายเหตุมันมายังไงเปิดผังเต็มจอเลยก็ได้ครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าบาดแผลน้องที่น้องบอกว่าน้องต้องต่อสู้กับลูกชายนักการเมืองเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่ามันมีการยื้อยุดฉุดกระชากแล้วน้องพยายามจะหนีครับคุณผู้ชมฮะอย่างแรกเลยก็คือบาดแผลที่มือบาดแผลที่หัวเข่าแล้วก็แขนตามตัวต่างๆถ้าถามว่า
ค่ะ ค่ะ
เออ ไทม์ไลน์เนี่ย ขึ้นแผลจริงๆขึ้นมาดูก็ได้นะฮะให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเองเนี่ย น้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ น้องบอกว่าจากเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าไล่เลียงเนี่ย คุณผู้ชมเห็นแผลน้องใช่ไหมฮะเข้าใจว่าถูกฉุดกระชากแล้วก็ล้มด้วยตอนหนีออกมาจากคฤหาสน์
ค่ะ ค่ะ
คือถามว่าไปเจอกับลูกชายนักการเมืองที่ไหนประเด็นก็คือตัวของน้องเนี่ยให้ข้อมูลเอาไว้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าไปเจอที่ผับแถวแถวไหนนะเม
ค่ะ ค่ะ ทองหล่อค่ะตอนตีสามของวันที่สี่กุมภาพันธ์ค่ะทางด้านคุณปุญญาพรเนี่ยไปบังเอิญเจอกับไฮโซหนุ่มคนนี้ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วก็ร่วมโต๊ะด้วยกันเพราะว่าเขารู้จักกันแฟนหนุ่มของน้องปุญญาพรเนี่ยเป็นเพื่อนกับทางด้านไฮโซหนุ่มคนนี้พอดีนะคะแต่เหมือนว่ามีการบังคับให้น้องดื่มสุราเยอะหลายขวดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แย่งโทรศัพท์มือถือของน้องไปแล้วพอน้องเนี่ยจะบอกว่าจะไปหาแฟนหนุ่มที่ร้านต่อไปเนี่ยก็มีมีการแย่งโทรศัพท์แล้วบอกเดี๋ยวไปส่ง
แถวทองหล่อ นี่ คืออย่างนี้ คุณผู้ชมฮะมันจะมี
ค่ะ
เรื่องราวของไทม์ไลน์เหตุการณ์เนี่ยถามว่าแล้วน้องตามเขาไปจริงไหม
อืม
อ่าแน่นอนตัดภาพไปที่น้องวันนี้ฮะ
ค่ะ
ที่เห็นว่าน้องเดินทางมาเนี่ยนะครับ
อืม
ประเด็นก็คือ น้องเล่าข้อมูลให้ฟังบอกว่าอย่างแรกเลย
ค่ะ
น้องบอกว่าตอนที่ไปน้องยอมรับว่าน้องเมา
ใช่
แล้วประเด็นคือเขาอ้างว่าเขาจะไปส่งก็เลยถามว่าแล้วระหว่างทางเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นน้องบอกว่าเหมือนกับผู้ชายคนนี้เนี่ยมีการขู่เอาไว้เรื่องเกี่ยวกับว่ายังไม่คืนมือถือเพราะน้องถูกยึดมือถือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นน้องก็เลยขึ้นรถ
ค่ะ
พอน้องขึ้นรถเสร็จสับปั๊บพอไปถึงที่บ้านน้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนเปลี่ยนเส้นทางน้องเหมือนกับรู้สึกตัว
ใช่
พอรู้สึกตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นน้องอ้วก น้องก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมเหมือนเปลี่ยนเส้นทางจนกระทั่งสุดท้ายเลยคุณผู้ชมครับ มามาถึงที่บ้าน
บ้านของไฮโซหนุ่ม
พอมาถึงบ้านของลูกชายนักการเมืองปรากฏว่าณตอนนั้นเนี่ยน้องบอกว่าพยายามจะถูกฉุดขึ้นไปบนห้อง
อืม
แล้ว มันมีประเด็นก็คือว่าตัวของน้องเองอ้างนะฮะบอกว่าตอนที่เข้าไปในต้องเรียกว่าคฤหาสน์ใหญ่มากเห็นบอกว่าเป็นระดับเศรษฐีเลยอะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าตัวของลูกชายนักการเมืองเนี่ยพยายามจะปั้มเขาโดยการถอดเสื้อผ้าแล้วตัวน้องเองเนี่ยถามว่าน้องทำยังไงน้องบอกวิ่งเท้าเปล่าแล้วก็หนีออกมาถูกไหมฮะรปภ.หมู่บ้านเนี่ยก็เหมือนกับไม่ค่อยอยากจะช่วยเหลืออะไรเลยคุณผู้ชมครับล่าสุดเอางี้ก่อนจะฟังเสียงน้องทีมข่าวช่องแปดของเราเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เอาภาพหน้าบ้านก่อนนะ เราได้วงจรปิดวันที่สี่กุมภาเอาหน้าบ้านก่อนนะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นไฮโซหนุ่มเนี่ยขับรถเนี่ยมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านแล้วน้องเนี่ยเดินมาอ้วกแตกอยู่หน้ารถอ่ะดูภาพฮะนี่ใช่ไหมเมย์
คันนี้ค่ะแวะมาจอดเพราะว่าไฮโซหนุ่มบอกว่าเดี๋ยวขอแวะเอาของที่บ้านก่อนแล้วก็เลยมาจอดที่บ้านแล้วปรากฏว่าด้วยความที่น้องโดนบังคับดื่มเหล้ามาเยอะนะคะน้องก็เลยรู้สึกว่ามีอาการวิงเวียนแล้วพอไฮโซหนุ่มเนี่ยเปิดรถลงมาค่ะจะเห็นน้องเนี่ยสักพักเนี่ยตามลงมาแล้วเหมือนมานั่งอาเจียนอยู่ที่บริเวณล้อรถที่ฝั่งซ้ายก่อนเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะจะเห็นน้องเนี่ยเห็นไหมคะล้มเลยค่ะ
อุ้ย
ล้มแล้วก็
อุ้ย
เหมือนเมามากอะค่ะ
แต่อย่าลืมนะคือไฮโซหนุ่มเนี่ยลูกนักการเมืองเนี่ยอ้างว่าจะไปส่งหาแฟนเขาเขาก็เลยขึ้นแล้วเขาโดนยึดโทรศัพท์ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะถูกค่ะเนี่ยเหมือนไฮโซหนุ่มก็เข้ามาช่วยแล้วแล้วก็มีการพูดคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่าเข้าไปล้างเนื้อล้างตัวในบ้านก่อนไหมเนี่ยอ้วกขนาดนี้เปื้อนเปรอะที่เสื้อหมดเนี่ยนะคะก็แล้วก็เลยพาผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะล้างหน้าค่ะเนี่ยเหมือนเป็นการแบบว่าพูดคุยบอกเข้าไปข้างในเถอะเนี่ยก็มีการพาน้องเข้าไปบริเวณข้างในบ้านค่ะ เนี่ยจูงมือเข้าไปภายในบ้านแล้วนะคะซึ่งจริงๆอ่ะเรามีภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งที่จะเห็นตั้งแต่ตอนที่รถ ของทางด้านไฮโซหนุ่มพาน้องเข้ามาเป็นอีกมุมที่จะเห็นทางด้าน
นี่ฮะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวต้องวนด้านหน้าก่อนนะทีมงานยังไม่ต้องตัดเข้าไปอย่างอื่นนะ
ค่ะ
ให้เห็นข้างหน้ามันจะมีภาพเมื่อกี้ มันจะมีการจับมือ
อืม
อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะอันนี้คือภาพมุมไหนเมย์
อันนี้อีกมุมหนึ่งที่จะเห็นอีกด้านหนึ่งที่ตอนที่ไฮโซหนุ่มเนี่ยค่ะมีการลงจากรถแล้วก็วนไปเพื่อที่จะไปหาน้องที่อยู่ด้านหน้าเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นฝั่งที่น้องลงไปล้มที่บริเวณพื้นแล้วก็มีการอาเจียนที่บริเวณล้อรถเนี่ยมุมนี้ก็จะเห็นไฮโซหนุ่มเดินลงมาใช่ค่ะ
นี่มุมหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูหลักฐาน
ค่ะ เนี่ยค่ะ เดินวนมาแล้วค่ะ ก็มีการดื่มอะไรสักอย่างด้วยเนี่ยนะคะ
นี่ฮะอันนี้เหมือนประคอง
ใช่ แล้วก็เดินไปด้านหน้าจะไปเจอน้องที่ล้มอยู่ที่ล้อรถ
ใช่ไหม ขึ้นภาพตอนที่น้องล้มขึ้นมาตรงด้านหน้าเอามาชนกันเลยฮะเปิดสองจอเลยครับเวลาดูลักษณะภาพ
ค่ะ
เปิดขึ้นมาเป็นสองจอเลยครับ
เนี่ย
นี่ฮะมันจะสัมพันธ์กันนะฮะระหว่างหลังรถกับหน้ารถ
ใช่ ใช่ แล้วเขาก็เดินมาประคอง แล้วก็น้องก็มานั่งอยู่ที่บันไดด้านหน้าบ้าน แล้วเหมือนเขาคงกล่อมว่า
อ่าแล้วดูนะฮะอย่าเพิ่งไปปักปั๊มเขาฮะเดี๋ยวเขาจะโต้กลับฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นคือก็เห็นว่าไม่รู้กล่อมหรือเปล่าแต่ไปเห็นก็คือจับมือ
อืม
อ่าดูนะฮะขวามือนี่คือตอนจะเข้าบ้านคฤหาสน์แล้ว นี่ คุณผู้ชมดูนะฮะเพราะฉะนั้นภาพมันจะสัมพันธ์กันระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังรถ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะเหมือนน้องยังลุกไม่ไหวอยู่ นี่ฮะ
แล้วก็ค่อยๆประคองมานั่ง
นี่ ขอเปิดเต็มจอเลยก็ได้ครับนี่เอาตรงตอนที่เนี่ยฮะด้านหน้ารถที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะจะเห็นเหมือนน้องเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอันนี้จะสำคัญ เหมือนน้องไม่ไหวแล้วจริงๆและดูนะฮะ
ไม่ไหว ใช่
จะยื้อยุดฉุดกระชากไหมคุณผู้ชมลองดูภาพนี้ อ่ะ
คืออันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเขาบอกว่าเฮ้ยมันเปื้อนตัวไปล้างหน้าล้างตา
ไปล้าง
เออ
เพราะฉะนั้นลองฟังเสียงสัมภาษณ์น้องดูหน่อยฮะแต่หลังจากนั้นน้องบอกว่าพอขึ้นไปเขาจะปล้ำหนู
ค่ะ ค่ะ
อ่ะฟังเสียงสัมภาษณ์น้องฮะ
จริงๆได้กลับไปทบทวนกับตัวเองแล้วก็ทางครอบครัวแล้วค่ะว่า สิ่งที่เกิดขึ้น เราไม่อยากให้มันเกิดซ้ำอีกไม่ว่าจะใครก็ไม่สมควรจะโดนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็อยากให้คนทำผิดอะมารับโทษตรงนี้ค่ะ
อืม
แต่น้องขอยืนยันอีกครั้งว่าน้องจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้อยากอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยอะไรเป็นพิเศษหรือว่าในการดำเนินการติดตามอะไรเป็นพิเศษยังไงบ้างไหมคะเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะมีอะไรกังวลใจอยู่ไหมลูก
ก็หวังว่า หนูเชื่อมั่นในกระบวนการของบ้านเราอะค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้พอมีการร้องเรียนแบบนี้แล้ว
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ย คำถามก็คือว่า มันมีมุมที่น่าสนใจก็คือวันนี้เราได้รับภาพมานะฮะ เรื่องเกี่ยวกับกรณีภายในบ้าน เพื่อจะให้คุณผู้ชมดูไล่เรียงทั้งหมดว่าภายในบ้านเนี่ยข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นยังไงเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะว่าตรงบริเวณหน้าบ้านถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่
ขณะเดียวกันเนี่ยเอาแหละคราวนี้เราจะตัดเข้าไปใน
บ้าน
ในบ้านแล้วนะฮะ ในบ้านเกิดอะไรขึ้น จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าลูกนักการเมืองคนนี้พยายามจะปั้มน้องอ่าดูนะฮะขอช้าๆทีละเฟรมก่อนนะฮะ จะเห็นว่าน้องน่าจะเมาอ่ะเพลงกลับไปใหม่อีกรอบหนึ่งฮะตอนเดินเข้ามาเปิดประตู นี่ฮะ
กระเป๋า
ก็เหมือนเดินดึงมือ
ใช่แล้วกระเป๋าที่ฝ่ายฝ่ายชายถือก็เป็นกระเป๋าของน้องใช่ค่ะเป็นกระเป๋าของน้องผู้หญิงนะคะแล้วน้องก็เดินเซเซเหมือนตอนนี้ก็เมาอยู่อะค่ะ
อ๋อฝ่ายชายถือกระเป๋าด้วยเหรอ
นี่เป็นตัวแรกหลังจากนั้นค่ะเป็นกล้องอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะคะช่วงที่สองคนกำลังเดินเข้าไปในตัวบ้านเนี่ยนะคะทางด้านของผู้หญิงนะคะเนี่ยจะให้ให้สังเกตชุดของผู้ชายเอาไว้เพราะเดี๋ยวจะมีกล้องตัวอื่นที่เหมือนเปลี่ยนชุดแล้วด้วย
นี่ อ่าดูนะฮะ
ค่ะ
สังเกตชุดตามที่เมย์บอกคุณผู้ชม
ค่ะเนี่ย
นี่ฮะบ้านใหญ่นะฮะปกติของเราปุ๊บเดินปุ๊บเนี่ยถึงห้องนอนแล้วนี่ยังไม่ถึงเลยนะฮะคฤหาสน์ฮะ
ก็มีการ ใช่ ค่ะ
หลังจากนั้นเพื่อจะพิสูจน์ว่าแน่นอนฝ่ายชายก็ต้องอธิบายว่าเขาไม่ได้ทำคือวันนี้คุณผู้ชมฮะผมอธิบายอย่างนี้ก่อนก่อนจะเปิดภาพเดี๋ยวค้างวนกลับไปภาพเมื่อกี้ก่อนฮะ
ค่ะ
คือฝ่ายชายเนี่ยกับคุณพ่อเขาเนี่ยเป็นนักการเมืองวันนี้สามารถเอ่ยชื่อคุณพ่อเขาได้เพราะเป็นข่าวแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นคืออย่างนี้เขาบอกว่านี่คือขบวนการ
อืม
ขบวนการจะดิสเครดิตนักการเมืองพรรคอะไรนะ
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
ค่ะ
พ่อเขาเป็นกรรมการใช่ไหม
กรรมการบริหาร
กรรมการบริหารพรรคปรากฏว่าเขาบอกนี่คือการดิสเครดิตดังนั้นเราก็ต้องฟังของผู้ชายเขาบ้างว่าผู้ชายเขามีหลักฐานอะไรว่าเฮ้ยอยู่ๆผู้หญิงบอกว่าโดนปล้ำแล้วลูกนักการเมืองบอกนี่คือขบวนการกำลังดิสเครดิตพลังประชารัฐเขา
ค่ะ
อ่ะเปิดต่อเต็มจอฮะจะเห็นว่าตอนนี้เหมือนเดินจับมือแต่ผู้ชายก็ถือกระเป๋าผู้หญิงภาพต่อมาครับเมย์ในคฤหาสน์นี้
ใช่ ค่ะ เนี่ยหลังจากเดินจับมือเข้าไปนะคะคุณผู้ชมภาพวงจรปิดตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเดินออกมาทั้งคู่ออกมาจากห้องจะเห็นว่าตอนนี้ฝ่ายชายมีการเปลี่ยนกางเกงตัวใหม่แล้วจากที่เมื่อกี้ขายาวสีดำ
แป๊บหนึ่งอันนี้คือจะออกแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะอันนี้คือมีการเปลี่ยนกางเกงตัวใหม่เป็นขาสั้นแทนจากขายาวเนี่ยนะคะระหว่างเดินออกมาก็เหมือนใช้มือโอบไหล่ของฝ่ายหญิงเอาไว้เนี่ยตามข้อมูล
มันแป๊บหนึ่งนะฮะดูเวลาด้วยมันจะสัมพันธ์กัน เมื่อตอนนี้คือตีสอง
ตีหนึ่งห้าสิบสามค่ะ
อ่ะไม่ใช่ครับภาพออกอากาศฮะตีสองยี่สิบแล้วถูกปะนี่ฮะณเวลานี้คือตอนตีสองยี่สิบคุณผู้ชมฮะทั้งคู่เดินผ่านห้องโถง
ค่ะ
นี่ อย่างที่เห็นนะฮะ
แล้วผู้ชายก็เปลี่ยนเสื้อเอ้ยเปลี่ยนกางเกงจากขายาวเป็นขาสั้นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเดินเข้าไปตอนตีหนึ่งห้าสิบเนี่ย
เปลี่ยนตอนไหนอะ
ตีหนึ่งกว่าก่อนตีสองเนี่ยจะเป็นลักษณะขายาว
ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ค่ะ
ตีหนึ่งห้าสิบสามตอนเดินเข้า
อืม
กับเมื่อกี้ที่เมย์บอกคือตอน
ตีสองยี่สิบ
นี่ อ๋อสีกางเกงเปลี่ยนเหรอเมย์
ก็ขายาวสีดำแล้วก็เปลี่ยนเป็นขาสั้นสีออกกากีอะค่ะ
เออ เออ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 
ค่ะ
หลังจากนั้นอ่านไล่ภาพตั้งแต่ตีสองขึ้นมาเต็มจอเลยฮะหลังจากนี้หลังจากตีสองแล้วคราวนี้เป็นยังไงครับเมย์
หลังจากเดินออกมาที่บริเวณประตูที่บ้านเนี่ยนะคะปรากฏว่าทางด้านของฝ่ายหญิงเนี่ยก็ได้มีการพยายามเอากระเป๋าสะพายที่ฝ่ายชายถือไว้เนี่ยกลับมาไว้กับตัวซึ่งลักษณะของผู้หญิงเนี่ยก็ยังเดินเซอยู่เห็นไหมคะนี่กระเป๋าเนี่ยหยิบกระเป๋าของตัวเองละ
นี่ตีสองยี่สิบ อืม อันนี้จะพาเข้าหรือพาออก
อันนี้ขาออกแล้วค่ะ
ขาออกแล้วนะ
ตีสองยี่สิบสองนาทีค่ะ
กางเกงเปลี่ยนแล้วนะเพราะน้องบอกว่าตอนแรกขึ้นไปเนี่ยฝ่ายชายเหมือนถอดเสื้อผ้า
ใช่แล้ว อ่า
เพราะฉะนั้นตอนขาออกกับผู้ชายเปลี่ยนกางเกงจริง
ค่ะ
อ่ะเปลี่ยนแล้วนะ
อ่ะ
และหลังจากนั้นครับเมย์
นี่เป็นช่วงหน้าบ้านตัวต่อไปก็จะต่อเนื่องมาที่ลานจอดรถค่ะซึ่งฝ่ายหญิงก็เอากระเป๋าเนี่ยหลังจากที่เมื่อกี้ถือจากฝ่ายชายมาก็เอากลับมาสะพายแล้ว
โอ้แต่น้องเมาจริงอ่ะ
อ่าเซค่ะเซ
เออ
เนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้เดินขึ้นรถแต่พยายามที่จะเดินออกทางประตูบ้าน แล้วหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันเนี่ยค่ะก่อนที่อ่ะนี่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 ค่ะ คือเขาก็พยายามบอกว่ามีการพูดคุยกันแล้วฝ่ายชายก็จะจูงมือเนี่ยเอากระเป๋าละเอากระเป๋ากลับมาสะพายละอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
อ่าดูนะฮะ คือโทษนะมันก็เหมือนกับว่าผู้ชายไม่ได้แบบลากถูลู่ถูกังอันนี้ไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะแต่เราวิเคราะห์จากภาพเพราะเรื่องนี้ตำรวจก็ต้องถอดรหัสจากภาพเหมือนกันคือลูกนักการเมืองเขาก็ไม่ได้ลากกับถูลู่ถูกังแต่น้องน่ะเป๋จริง
อ่า ค่ะ อืม อืม
นี่ฮะอันนี้คือที่น้องบอกกำลังต้องวิ่งหนี
ใช่
แล้วน้องบอกว่าน้องต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือยามอ่ะดูนะอันนี้หน้าประตูแล้วนะ
อันนี้หน้าประตู
เวลากำลังจะออกแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวหนีไม่หนียังไงเดี๋ยวรอดูอ่ะหลังจากนั้นครับเมย์
คือเขาก็เหมือนมีการคุยกันแล้วฝ่ายชายเนี่ยก็จะจูงมือเธอออกไปที่ประตูบ้านเนี่ยก็ยืนคุยกันปกติ
นี่ อืมอืมอืม
เนี่ยค่ะ ยืนคุยกัน เนี่ย
คดีนี้ก็สำคัญเพราะกำลังจะบอกว่าดิสเครดิตพ่อเขาที่เป็นนักการเมือง
แล้วสัก ค่ะ
แล้วเป็นพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องดูหลักฐานสองมุมทั้งหมดเพื่อให้เห็นว่าข้อเท็จจริงผู้หญิงอ้างว่าเจออะไรชายกำลังทำอะไร
เนี่ยเดินจูงมือค่ะ
อ่ะดูนะฮะ
เดินจูงมือไปส่งที่บริเวณหน้าประตูบ้าน
แล้วบ้านใหญ่จริงฮะเพราะนี่ขนาดเดินเข้าบ้านเมื่อกี้ยังไม่ถึงห้องเลย
ค่ะ อืม
แล้วนี่เดินออกมาหน้าบ้านก็หลายก้าวพอสมควรเลยแหละ นี่ฮะ
ค่ะ
นี่ ฉุดกระชากลากถูไหมไม่รู้คุณผู้ชมดูจากภาพเราไม่วิจารณ์แล้ว
ค่ะ
ให้พิสูจน์กันจากภาพ เหมือนยืนคุยแต่เราไม่รู้ว่าคุยอะไร
อืม
นี่ฮะ
ใช่
แล้วภาพมันจะจบตรงนี้ยัง
คือหลังจากนี้เนี่ยเหมือนจูงมือแล้วไปส่งหน้าบ้านและอีกมุมสุดท้ายเนี่ยจะเห็นตอนที่ฝ่ายชายเดินกลับเข้าบ้านโดยที่ผู้หญิงไม่ได้เดินตามเข้ามาแล้วค่ะ
นี่ อ่ะดูภาพเลยนะฮะ
เนี่ยค่ะเดินกลับมาที่บ้านละในเวลาตีสามสิบเอ็ดนาทีค่ะ คือเหมือนว่าเดินออกไปข้างนอกเนี่ยประมาณสามสิบห้านาทีด้วยกันจากเมื่อกี้จากมุมเมื่อกี้ค่ะ
ก็เท่ากับว่า
ก็เดินกลับบ้านชิว
เรานึกถึงอ่ะเขาอาจจะยังตกใจอยู่ก็ได้มันมีประเด็นก็คือว่า
ๆค่ะ
ถ้าเริ่มตั้งแต่ตอนเข้าบ้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
เข้าบ้านก็คือตอนตีหนึ่งห้าสิบสอง
อืม
เดี๋ยวลองเปิดภาพตอนเข้าบ้านนะฮะแล้วผู้ชายภาพสุดท้ายนี่ฮะตอนกลับเข้าบ้านเอามาเทียบเคียงกันฮะ ชายกับหญิงมาที่นี่ตีหนึ่งห้าสิบสองแล้วก็ออกบ้านเนี่ยก็คือตีสามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นถ้าเทียบเคียงเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ตอนที่มีการ มาถึงจริงๆเนี่ยก็เกือบเวลาตีสอง
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่า ใช้เวลาอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ เบ็ดเสร็จประมาณกี่นาทีนะครับเมย์
ห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ
ห้าสิบเจ็ดนาทีในคฤหาสน์ของนักการเมือง
ค่ะ
วันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับแน่นอนที่สุดพอฝ่ายหญิงเขาแจ้งว่าเขาโดนกระทำแบบนี้ ล่าสุดคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ ก็บอกกับเราเหมือนกันเนี่ยนะฮะว่าในคดีดังกล่าวประสานไปยังโฆษกเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมส่วนประเด็นเรื่องผู้ก่อเหตุก็คือคุณพ่อของไฮโซหนุ่มบอกว่านี่คือการเป็นขบวนการดิสเครดิต ตรงนี้ทำให้ทางฝั่งผู้หญิงเสียหายขอถามพรรคการเมืองกลับไปว่าก็คือคุณพ่อเขาชื่อเสียงของคุณมันสำคัญกว่าผู้หญิงเหรอมันสำคัญมากกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนคนหนึ่งเหรอเขาบาดเจ็บโดยการกระทำของคุณแต่คุณกลับพูดว่าแจ้งความทำให้เสื่อมเสียคืออย่างนี้ที่เราต้องเปิดภาพเนี้ยแล้วตอนขากลับผู้หญิงออกจากบ้านขากลับก็ได้นะฮะตอนผู้หญิงออกจากบ้าน คำถามคือน้องบอกน้องมีแผลทั้งตัว
ใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องไปพิสูจน์ดูว่าไอ้แผลเนี่ยมันมายังไงเพราะแน่นอนล่ะผู้ชายเปลี่ยนกางเกงแล้วแหละตอนที่เราเห็นแล้วมีการอ้างว่าโทรศัพท์น้องโดนยึดน้องก็เลยจำใจต้องไปด้วย
ค่ะ
ลองดูวงจรปิดอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเมย์มันจะมีอีกช็อตหนึ่ง
ใช่ค่ะมันจะมีช็อตที่น้องอ่ะสอดคล้องกับคำพูดของน้องที่น้องบอกว่าหลังจากนั้นน่ะน้องสามพยายามที่จะหนีออกมาด้วยการใส่เท้าเปล่าแล้วก็มีวงจรปิดตอนตีสองห้าสิบเจ็ดด้านนอกเนี่ยค่ะที่เธอวิ่งเท้าเปล่าออกมาด้านนอกเพื่อจะมาขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นแล้วเธอก็บอกว่า
วิ่งเท้าเปล่า นี่ อุ้ย อ๋อวิ่งจริงอ่ะ
ใช่ตอนตะโกนเนี่ยไม่มีใครช่วยและตอนนั้นยังไม่เจอใครเลยเนี่ยนะคะเนี่ย
คือหมู่บ้านเขาใหญ่มากนะฮะมีเอ้ยอะไรอ่ะ
ใช่ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าทางด้านของฝ่ายชายเนี่ยก็มากระชากลากถูเธอเพื่อจะกลับเข้าไปด้านใน
แป๊บหนึ่งนะอันนี้คือตอนเวลาย้ำเท่าไหร่ครับเวลา
ตีสามสิบสองนาทีค่ะ
เฮ้ยก็เมื่อกี้ตอนออกมาตีสองอะเม
ตีสองห้าสิบเจ็ดออกจากบ้านที่เดินมาส่งกันข้างหน้าบ้านแล้วก็ฝ่ายชายเดินกลับเข้าบ้านตอนตีสามสิบเอ็ดนาที
เออ ใช่ใช่ใช่ แล้วอยู่เหมือนฝ่ายชายมาวิ่งอีกใช่ไหมตรงนี้
ใช่ อันนี้เหมือนกับว่ามีการลากน้องเห็นไหมน้องล้มกับพื้นแล้วค่ะ
นี่นี่ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดหลักฐานทุกตัวนะฮะ เท่ากับว่าเราเมื่อกี้ที่เราเห็นคือผู้ชายกลับเข้าบ้าน
อืม
แล้วอยู่เอาทำไมมาโผล่ตรงนี้อีกถูกไหมเมย์
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ช่วงตีสองห้าสิบเจ็ดที่น้องเดินออกมากับกว่าฝ่ายชายจะเดินเข้าบ้านตอนตีสามสิบเอ็ดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยที่ที่เป็นช่วงเวลาประมาณ
นี่นี่ เออ
หลายนาทีเนี่ยนะคะสิบกว่านาทีเนี่ยคือมันเป็นช่วงเวลาตรงนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ แล้วก็เธอบอกว่าที่เธอหนีได้เนี่ยก็เพราะว่ามีพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นเหตุการณ์แล้วเธอก็ซ้อนท้ายเขาออกไปแจ้งความ
ลองฟังเสียงคุณเอกภพหน่อยฮะ
ค่ะ
คนที่บอกว่าโอ้โหทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยชื่อเสียงคุณเนี่ยมันสำคัญมากกว่าศักดิ์ศรีของผู้หญิงเหรอครับ มันสำคัญมากกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้หญิงคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอครับ นะวันนี้เขาเสียหายเขาบาดเจ็บนะครับโดยการกระทำของคนของคุณแต่คุณออกมาพูดบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความกลับถ้าทำให้เสียชื่อเสียงอะไรเงี้ยมันไม่เสียชื่อเสียงหรอกครับถ้าคนของคุณไม่ไปก่อเหตุอย่างนั้น นะคือตัวผมเองวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครเพียงแต่ผมได้เห็นบาดแผลได้เห็นคลิปทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครไม่สำคัญคุณจะเป็นใครไม่สำคัญนะครับทุกคนอยู่ใต้กฎหมายเดียวกันคุณทำผิดคุณต้องถูกดำเนินคดีอย่าคิดว่ารวยล้นฟ้าอย่าคิดว่าใหญ่โตแล้วจะไม่ถูกดำเนินคดีนะครับไม่มีวันนี้ในยุคนี้เรื่องนี้มันต้องไม่เกิดขึ้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมได้นำนำเรียนท่านผบตรไปแล้วด้วยนะครับผ่านพี่ก๊อฟนะครับผ่านท่านพลตำรวจโทอาชยนไกรทองไปแล้วนะครับว่าขอให้ท่านให้ความเป็นธรรมกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาดูเรื่องนี้ด้วยไม่เป็นไรครับท่านจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็เดี๋ยวเรามาดูกันดูนะเพราะว่าหลักฐานเขาก็ชัดขนาดนี้จริงๆวันนี้สิ่งที่ถูกต้องคือท่านออกมาขอโทษเขานะครับว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นเขาไม่ได้ไปเรียกร้องเงินจากท่านนะถ้าเกิดเขาไปเรียกร้องเงินจากท่านเนี่ยมันค่อยว่าไปอย่างหนึ่งที่สำคัญน้องเขามีฐานะครอบครัวเขามีฐานะนะครับ เขาก็อยู่ในสังคมที่มีฐานะดีในระดับหนึ่งนะครับเรื่องนี้เนี่ยอย่าไปเข้าข้างลูกอย่าไปเข้าข้างครอบครัวอย่าไปเข้าข้างเขาเรียกอะไรคนในครอบครัวเรานะครับเราต้องมองความจริงผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านดูข่าวตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลากล้องเราจะยังเชื่อไม่ได้
อืม อ่าใช่
เหตุผลที่เราบอกว่าเวลากล้องยังเชื่อไม่ได้เพราะอะไรผมจะต้องตัดภาพกลับไปตอนที่ฝ่ายชายบอกว่ามาส่งผู้หญิงเสร็จแล้วฝ่ายชายเลี้ยวเข้าคฤหาสน์เปิดภาพตอนฝ่ายชายเลี้ยวเข้าคฤหาสน์นะฮะภาพนะฮะตอนผู้ชายเลี้ยวเข้าคฤหาสน์นี่ฮะอ่ะคุณผู้ชมดูเวลามันจะเป็นตีสามสิบเอ็ดแต่เมื่อกี้ตอนฉุดกระชากลากถูเอามาเทียบกันเลยครับตอนฉุดกระชากลากถูมันเป็นตีสามสิบสอง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ใช่
ดังนั้นเนี่ยเวลากล้องอาจจะไม่เป๊ะมันอาจจะมีบวกลบถูกไหมฮะมันอาจจะมีบวกลบดังนั้นบ้านคฤหาสน์ของฝั่งผู้ชายเนี่ยคือทางซ้ายมือเวลามันอาจจะตีสามกว่า
ใช่ไม่ตรงกัน อืม
แต่ว่าเวลาตอนที่โดนฉุดกระชากลากถือก็ตีสามกว่าเหมือนกัน
อืม
ก็เลยกำลังสงสัยว่ามันมีสโคปเวลาหายไปอีกจากสองภาพนี้ก็คือเมื่อผู้ชายมาส่งผู้หญิงแล้วผู้ชายเลี้ยวเข้ากลับบ้าน
ค่ะ อืม
แล้วผู้หญิงก็วิ่งอยู่กลางถนนทำไมอยู่ผู้ชายถึงโผล่ออกมาลากอีก
ค่ะ
อันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมสองฝั่งเพราะเมื่อกี้ผู้หญิงบอกว่าถูกทำร้าย
ใช่
แผลมีจริง
ค่ะ
เราก็ไปหาภาพตรงบริเวณออกคฤหาสน์มาแล้ว
อืม
มันก็จะดันไปเจอภาพผู้ชายกำลังลากจริงๆมันก็เลยต้องรอนักการเมืองเขาชี้แจง
ค่ะ
ว่าตอนที่คุณส่งผู้หญิงเสร็จแล้วทำไมคุณต้องออกมาลากเขาซ้ำ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้เมย์มีอีกข้อมูลหนึ่งเชิญครับ
คือเป็นข้อมูลจากทางด้านของคุณพ่อของไฮโซหนุ่มคนนี้ที่เป็นนักการเมืองเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าจะมีการแจ้งความเอาผิดนะคะในขบวนการนี้เหมือนกันบอกกำลังให้ทนายจัดการดำเนินคดีกลับและยืนยันไม่มีการทำร้ายร่างกายตามที่กล่าวอ้างหรือยึดโทรศัพท์เอาไว้ด้วย
เออ นี่ฮะเพราะฉะนั้นดูคำอธิบายสักนิดหนึ่งคุณอภิชัยเตชะอุบลนะฮะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นขบวนการที่ต้องการแบล็กเมลทำให้เสียชื่อเสียงตอนนี้กำลังให้ทนายความจัดการดำเนินคดียืนยันไม่มีการทำร้ายร่างกายตามที่กล่าวอ้างหรือยึดโทรศัพท์เอาไว้
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกเราทำไม่ดีจะไม่ว่าแต่ถ้าโดนกลั่นแกล้งแบบนี้ก็ว่ากันตามกฎหมาย นอกจากนี้ทางฝั่งของคุณอภิชัยยังมีการอธิบายเพิ่มเติมอีกเม
ค่ะ
บอกว่าเราไม่ใช่นักการเมืองใหญ่โตถ้าผิดก็คือผิดก็จบกันไปให้ติดคุกไม่ช่วยเหลือแต่สิ่งที่พวกนี้ทำออกมาและพูดมีการวางแผนมาอย่างดีและไม่ใช่ข้อเท็จจริงต้องการทำให้เราเสียชื่อเสียงจึงต้องดำเนินการกลับไม่มีการไกล่เกลี่ยคนพวกนี้ต้องเอาให้เข็ดต้องสั่งสอนอย่าไปทำร้ายคนอื่นไม่ใช่คิดว่าเขามีเงินก็ทำได้มีเสียงทางโทรศัพท์ด้วยถูกไหมเอาฟังเสียงดูบ้างฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรผมรู้ผมรู้มันมีอะไรแก๊งทำทำลายชื่อเสียงแล้วก็ไอ้พวกนี้เรารู้ดีเรามีหลักฐานอยู่แล้วไอ้พวกนี้มันเป็นแก๊งเดี๋ยวต้องจะมาวางแผนจัดการ
อ่ะทั้งหมดนี้ก็ต้องชี้แจงแทนทางด้านของคุณอภิชัย
ค่ะ ค่ะ
คุณอภิชัยเองเนี่ยเป็นคนที่เอาโทรศัพท์ไปคืน
ใช่
เพราะเห็นบอกว่าน้องผู้หญิงเองบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยอยู่ที่ไฮโซหนุ่ม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะทั้งหมดนี้อ่ะจบเรื่องนี้ครับผู้ชมฮะวันนี้ก็กลายมาเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งระหว่างน้องเซเลบสาว
อืม อืม
กับไฮโซลูกชายนักการเมือง